สมาคมก้าวท้าใจ ผนึกกำลัง สำนักงานกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพหรือ สสส สมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และบริษัท แอล จี อีเลคทรอนิคส์ ประเทศไทย จำกัด ร่วมกันจัดยิ่งใหญ่การแข่งขันวิ่งก้าวท้าใจ เท็น เค Thailand Championship สองพันยี่สิบสี่ Presented by LG ณ ลานกิจกรรมท้องสนามหลวง ในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ โดยคาดว่าจะมีนักวิ่งเข้าร่วมกิจกรรมกว่า แปดพัน คน ขับเคลื่อนให้ประชาชนมีกิจกรรมทางกายเพิ่มขึ้น พร้อมเดินหน้ายกระดับมาตรฐานการแข่งขันสู่งานเดินวิ่งระดับสากล
ครับผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วย ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยนะครับท่านอธิบดีและทีมงาน ทางกองทุนสนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพโดยท่านผู้จัดการนะครับคุณหมอพงเทพทางทททนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็ทางสมาคมกีฬากรีฑาแห่งชาติ ในพระบรมราชูปถัมภ์และภาคเอกชนนะครับ ทาง แอล จี ได้จัดงานนี้ขึ้นมาเป็นการแถลงข่าวนะครับเพื่อเปิดตัวโครงการที่เราจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับมาร่วมออกกำลังกายโดยการวิ่งก้าวท้าใจ สิบ กิโลเมตร แชมเปี้ยนชิพไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ นะครับในวันที่ สิบหก มิถุนายนเราเริ่มที่กรุงเทพนะครับ ภายใต้เส้นทางวิ่งที่สวยสดงดงามนะครับวิ่งชมเมืองชมพระบรมมหาราชวังนะครับสถานที่สำคัญของบ้านเมืองเราอันนี้ก็เป็นโอกาสอันดียิ่งนะครับที่ททท.ได้เข้ามามีส่วนร่วมได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามามีส่วนร่วมด้วย เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เราจะเชิญชวนพี่น้องประชาชน หันมาให้ความสำคัญกับเรื่องของการออกกำลังกายหรือมีกิจกรรมทางกายนะครับเพื่อที่จะได้เป็นยาวิเศษในการที่จะต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่เป็นปัญหาหนักของคนไทยในยุคปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานนะครับโรคหัวใจโรคหลอดเลือดโรคหลอดเลือดสมองนะครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ เราคาดหวังว่าถ้าพี่น้องเข้ามามีกิจกรรมทางกายมีการออกกำลังกายเป็นประจำแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้พี่น้องประชาชนมีสุขภาพดี เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะขยายไปในสี่ภูมิภาคนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคม อยู่ในปีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันหกสิบเจ็ด ก็ถือว่าครบเจ็ด หกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ก็จะมีการขยายกิจกรรมออกไปทุกภูมิภาคและ เรายังจะเชิญชวนนะครับเหนี่ยวนำให้ไปสู่การวิ่ง ต่อต้านเรื่องโรคหลอดเลือดสมองนะครับเดินวิ่งปั่น ต่อต้านโรคสมองนะครับ Anti Stroke Day เนี่ยวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมแต่ไปจัดวันที่ สอง พฤศจิกายน เป้าหมายเรานะครับ เราจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนออกมาวิ่งเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านในการสร้างสุขภาพเนี่ย รัชกาลที่สิบ สิบแสนคน เป้าหมายคือ สิบแสนคนขึ้น หนึ่งล้านคนครับ หนึ่งล้านคนนั้นคือเป้าหมายที่เราจะ เชิญชวนพี่น้องออกมาร่วมกันออกกำลังกายเพื่อแสดงพลังในการเฉลิมฉลองและเทิดพระเกียรติสำหรับพระองค์ท่านโดยการสร้างสุขภาพอันนี้คือเป็นภาพรวมของงานทั้งหมดงานนี้สำเร็จรุ่ร่วงด้วยของทุกภาคส่วนนะครับที่มามีส่วนร่วม กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมอนามัยเรานะครับถือว่าเป็นแม่งานสสสนะครับเป็นผู้สนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ แอล จี นะครับเป็นผู้สนับสนุนที่ที่สำคัญในงานนี้ และก็ทางทททนะครับและทางสมาคมกีฬากรีฑา แห่ง ประเทศไทยภายใต้พระบรมราชูปถัมภ์ได้มามีส่วนร่วมในการที่จะดูเรื่องของเส้นทางความปลอดภัยของตัวนักวิ่ง นะครับตลอดจนผู้เข้าร่วมงานทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ต้องถือเป็นการขอบพระคุณยิ่ง ครั้งนี้เราเราจัดเราจัดเป็นสองรุ่นใหญ่ๆนะครับ รุ่นห้ากิโลสำหรับคนสมัครเล่น นะครับที่ไม่ประสงค์จะแข่งขัน หรือคนที่จะพึ่งจะมาวิ่งอะไรต่างๆนะครับและ แชมเปี้ยนชิพ ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสี่ สิบกิโล สิบกิโลเนี่ยครั้งนี้เนี่ยจัดได้ดีและก็ท้าทายมากนะครับนอกจากจะวิ่งเดี่ยวแล้วมีการวิ่งผลัด วิ่งผลัดคู่ ผลัดคู่หมายถึงคู่รักก็ได้นะครับคู่จิ้นก็ได้ คู่ทะเลาะเบาะแว้งก็ได้นะครับถ้าจะจับมือกันมาวิ่งตรงนี้เนี่ย วิ่งคนละห้ากิโลและเอาสถิติมารวมกัน ไม้หนึ่งไม้สองนะครับห้ากิโลแรกห้ากิโลที่สองเข้าเส้นชัยก็ถือว่าเป็นการแข่งขันชนิดหนึ่ง นะครับอันนี้คือประเภทที่เราจัดไว้และมีเส้นทางการวิ่งที่ที่ที่น่าสนใจมากนะครับผมเห็นอย่างนี้นะน้ำลายไหลเลยนะครับขนาดไม่ได้วิ่งนะฮะ ครับงานนี้เราต้องการจัดให้กับพี่น้องประชาชนครับในปีมหามงคล เป็นการเริ่มต้นในการสร้างสุขภาพ เพื่อจะร่วมกันเทิดพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีมหามงคลเราเริ่มต้นจากการมาวิ่งจากการก้าวท้าใจสิบกิโล Thailand Championship ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเราเริ่มต้นเข้าสู่การวิ่งทั้งปีออกกำลังกายทั้งปีนะครับก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนครับ นอกจากเราจะได้สุขภาพแล้วเราได้สุขภาพใจ เราได้สุขภาพจิตวิญญาณที่ดีนะครับในการที่จะทำสิ่งที่ดีร่วมกันทั้งประเทศครับ